ช่องวัน 31 แถลงหลังทัวร์ลง เฟิร์ส วีริณฐ์ศรา ช่องวัน 31 ได้ออกมาในฐานะต้นสังกัดของเฟิร์ส ช่องวัน 31 ได้ออกมาชี้แจงในประเด็นนี้ว่า จากการที่บริษัท AEG Present เอเชียผู้จัดการแสดงดนตรี แจ็คสันหวัง Magic Band Tour 2022 ได้ออกมาอธิบายถึงกรณีที่เพิร์ธ วริศรา ตั้งกิจสุวานิชได้รับเลือกให้เป็น Lucky Fan ในการแสดงดนตรี แจ็คสันหวัง Magic Man World Tour 2022 ในรอบวันเสาร์ที่ 26 พฤศจิกายน ก่อนหน้าที่ผ่านมา ช่องวัน 31 ในฐานะต้นสังกัดเดิมของเพิร์ธ วีริณฐ์ศรา ตั้งกิจสุวานิชขอเรียนชี้แจงเพิ่มเติมถึงเหตุการณ์ในการแสดงดนตรี ซึ่งมีกระแสข่าวที่ไม่เป็นความจริง กระตุ้นแล้วส่งผลให้มีการเกิดความเข้าใจผิดทำความเสียหายแล้วก็มีผลต่อกับเพิร์ธ วีริณฐ์ศราอย่างมาก เพิร์ธ วีริณฐ์ศราได้ซื้อบัตรคอนเสิร์ตแจ็คสันหวัง ในฐานะแฟนๆที่มีความชื่นชอบในราคา 18,000 บาท ซึ่งจะได้รับสิทธิพิเศษให้เป็นบัตรเข้าชมการแสดงดนตรีโซน Standing A 1 ใบ การเข้าชม Sound Check Party โอกาสสุดพิเศษสำหรับการถ่ายภาพตัวต่อตัวกับแจ็คสันหวัง เฟิร์สได้กระทำตามเงื่อนไขดังกล่าวของบัตร ซึ่งภายหลังที่มีการถ่ายภาพกับแจ็คสันหวังเสร็จสมบูรณ์ มีทีมงานของการแสดงดนตรี เข้ามาแจ้งว่าคุณมีสิทธิ์ได้รับเลือกให้เป็น Lucky Fan แล้วก็มีการขอ contact LINE เพื่อไว้ใช้สำหรับการติดต่อเฟิร์สเองก็ไม่รู้วิธีสำหรับการเลือกสรรของคณะทำงาน จนถึงเวลาเข้าชมการแสดง ก็เลยมีคณะทำงานติดต่อมาตามที่เป็นข่าวเพิร์ธรับรองว่าเพิร์ธคณะทำงานการแสดงดนตรีไม่รู้จักกันมาก่อน รวมทั้งเพิร์ธไม่ได้มีสิทธิพิเศษใดๆ ก็ตามสำหรับการได้รับเลือกเป็น Lucky Fan ของการแสดงดนตรีดังกล่าวมาแล้วข้างต้น ช่องวัน 31 จึงขอแจ้ง ให้หยุดการโพสต์ด้วยใจความที่หยาบคาย รวมทั้งส่งต่อข้อความที่ไม่เป็นความจริง ซึ่งทำความเสียหายต่อความโด่งดังของดาราหนัง โดยช่องวัน 31 จะปฏิเสธ โดยชอบด้วยกฎหมายจนถึงที่สุด ต่อผู้กระทำการดังกล่าว เพื่อคุ้มครองปกป้องสิทธิ์ แล้วก็ความโด่งดังของดาราถัดไป